นี่ใครรู้จักชื่อก็ เม้นมาบอกด้วยนะ ต้นนี้สวยมากนะครับเนี่ยดูใบเขามีความลายอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือยอดมงกุฎนะครับ สภาพ น่าจะอบลืมนะครับเนี่ย สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ กลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับผมหลังจากที่เริ่มการบำรุงไปได้2คลิป3คลิปนะครับ วันนี้ก็จะบำรุงอีกนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่แอดมินทำไว้นะครับ เคยทำไว้นะครับ เมื่อตอนต้นปีกลางปีนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะใส่ปุ๋ยน้ำหมักถั่วเน่านะครับ ผมที่ช่วยให้ลำต้นนะครับของบอนสีผมเนี่ย พวกพืชผักสวนครัวหรืออะไรก็ได้นะครับ แข็งแรงนะครับเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ฟื้นฟูสภาพบอนสีได้รวดเร็วอีกต่างหากนะครับ วันนี้ก็จะใช้ทั้งหมด2ตัว ใช้ ปุ๋ยน้ำหมักถั่วเน่า แล้วก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ วันนี้ก็จะอัปเดตอาการเปลี่ยนแปลงของบอนสีที่แอดมินเริ่ม ทำการ แก้ไขนะครับบำรุงใหม่นะครับ กลับมาเห็นผลได้เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ก็ตามมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมต้นคลิปที่เคยพูดไว้นะครับ เคยกล่าวไว้เนี่ยเห็นไหมตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วสภาพเริ่มสดชื่นนะครับ นี่เห็นไหมแต่ละต้นนะครับนี่นะ ดูดิตัวนี้นะครับ แตกหลอดขึ้นมาก็บานแล้วนี่ อย่างกระถางนี้นะนี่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 อยู่ข้างในนี่เลยนะ ทุกคนจำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะครับ ต้นเนี้ยกระถางเนี้ยชื่ออะไรนะครับ หลายๆต้นนะครับ กลับมาสดชื่นนะครับ เห็นพัฒนาการได้อย่างชัดเจนในการใส่ปุ๋ยมีการตอบสนองนะครับ ผมเนี่ยเห็นเปล่านี่ อันเนี้ยที่ทิ้งใบไปนะครับ ก็เกิดใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนั้นก็แตกหลอดนะครับ ไม่ใช่แตกหลอดแทงนอใหม่เลยนะครับ นี่ เห็นไหมนี่ ส่วนตรงนี้นะครับคือตะละกุสุมานะครับ ใครสนใจอยากได้นะครับ ก็ คอมเมนต์หรือ inbox ไปถามในเพจผมได้นะครับ คือตะละแม่กุสุมานะครับ มีทั้งหมด6กระถางนะครับ ผมราคาก็ไม่แพงนะครับ ผม ต้นขนาดนี้เลยนะนี่ ทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปใส่ผสม ปุ๋ยในการบำรุงกัน การใส่ปุ๋ยวันนี้นะ อย่างที่ผมพูดไว้ข้างต้นคลิปนั่นก็คือน้ำหมักถั่วเน่านะครับ ผมจะใส่ในปริมาณที่พอเหมาะต่อน้ำ5 ลิตรนะ ทุกคนในตัวน้ำหมักถั่วเน่าเนี่ยมันจะมีในส่วนผสมในการทำผมจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ถั่วนะครับ อย่างละ1กิโลนะครับ น้ำตาลทรายก็1กิโลแล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนิดหน่อยพอนะครับ ผมจะเป็นการเร่งนะครับ เร่งการเจริญเติบโต แล้วก็เร่งการแตกหลอดให้เขานะครับ ได้เร็วมากเลยนะ ส่วนปุ๋ยอีกตัวหนึ่งที่เคยทำใช้ประจำตอนนี้มันหมดนะครับ แต่ต้องรอส่วนผสมถึงจะทำได้นะครับผมไปแค่นี้เลยเราก็จะได้การบำรุงชั้นดีสำหรับการฟื้นฟูบอนสีที่รวดเร็วนะครับ เห็นผลชัดเจนภายใน 2-3 วันนะครับผม เนี่ยเราก็ลดไปเลยนะครับนำมารดราดแบบนี้ให้ทุกกระถางนะ ทุกต้นเลยนะครับ คลิปวันนี้นะจะเป็นการบำรุงล้วนๆนะครับเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็พวกปุ๋ยพวกอะไรเงี้ยมีสูตรทำไว้ให้หมดแล้วในช่องนะครับไปหาดูย้อนหลังได้นะครับผม ดูไว้นะครับอันนี้คือยอดมงกุฎนะครับสภาพ น่าจะอบลืมนะครับเนี่ยเห็นไหม แบบนี้เลยทุกคน ก็ต้องเร่งนะครับเร่งเลี้ยงใหม่อะไรใหม่นะครับทศกัณฐ์ด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นหน่อใหม่หรือเปล่านะครับนี่ น่าจะได้แยกเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวรอให้เขาแตกหน่อขึ้นมาก่อนไม่ใช่แตกหน่อสิ แทงหลอดใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็คงจะแยกนะครับทศกัณฐ์สภาพใบก็ไม่ต่างกันจากอันนี้นะครับเพราะอบในตู้เดียวกันนะครับ ส่วนอันนู้นนะครับที่สวยๆเลยนะนี่เดี๋ยวให้ดู นพเก้าสวยมากนะครับดูใบ นี่ รดแบบนี้ไปเลยนะครับ ส่วนในตู้อบนะทุกคนเป็น ชายชลทั้งนั้นนะครับเนี่ยที่ผ่าหัวนะเริ่มเอามาอนุบาลนะครับเอามา บำรุงเลี้ยงใหม่นะครับที่อบลืมนะครับเนี่ย ก็เลยจะ ต้องเลี้ยงเขาใหม่นะครับ บำรุงพวกชายชลเสร็จก็ไม่ลืมนะครับบำรุงต้นเล็กๆพวกนี้นะ ที่ผ่าหัวไว้นะครับเนี่ยเราก็หยอดไปทีละนิด ทีละหน่อย พวกใบยืดๆใบอะไรอย่างเงี้ยที่โดนถุงโดนตู้อบนะครับแต่ก่อนอบไว้ในเนี้ยแล้วมันจะมีถุงใช่ไหมแล้วมันดันกันแล้วมันยืดมันไม่สวยเนี่ยมันก็จะปรับตัวนะครับปรับตัวไปของมันเรื่อยๆนะครับเนี่ย ขึ้นเป็นฟอร์มกอฟอร์มอะไรของเขามานะครับก็ต้องเลี้ยงกันไปดูแลกันไปใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะรับรองเลยว่าจะเห็นพัฒนาการบอนสีของการบำรุงจากช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับกลับมาสวยเช่นเคยนะครับทุกๆต้นนะครับ การบำรุงการเอาใจใส่แบบไหนให้บอนกลับมาฟื้นฟูได้ตัวของมันนะครับได้เร็วมากนะครับก็มีคำตอบในช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจก็ inbox ไปที่เพจ INDY Garden นะครับกับตระแม่กุสุมานะครับขายนะครับผม บ๊ายบาย